สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีมังกร เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนตุลาคม 2565 ชาวลัคนาราศีมังกร เรียกว่าในเดือนนี้ก็ความว้าวุ่นต่างๆก็จะลดลงไปนะครับ เนื่องจากว่าอิทธิพลของดวงดาวที่เคลื่อนย้ายออกไป แต่ก็ยังคงมีอิทธิพลของดาวพระเสาร์เนี่ย ทำให้ท่านรู้สึกว่า จะเข้มงวดกับชีวิต มากนะครับ บางทีก็จะเข้มงวดจนกระทั่งมันทำให้ ขาดความสุขไปนะครับ ก็ อาจจะมีการไปเคร่งครัด กับคนสนิทหรือญาติพี่น้องด้วยนะครับ เดือนนี้ต้องระมัดระวังความขัดแย้ง จากภาวะอารมณ์ จากภาวะ ผลประโยชน์ต่างๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ กับกลุ่มเครือญาติหรือคนใกล้ชิดนะครับ แต่ท่านยังมี ดาวพฤหัสเนี่ย นะครับ ที่ได้รับอิทธิพล ในการที่จะได้รับการนำพาไปนะครับ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มากบารมีนะครับ หรือผู้ที่ทรงอิทธิพลกับท่านจะนำพาท่านไปสู่ในทิศทางที่ดีนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นส่วนดีในการที่จะ ชักนำไปในการทำงานในด้านความเจริญรุ่งเรืองกับชีวิต ในทางด้านการเงินนะครับ การเงิน ใน เดือนนี้นะครับ ก็อาจจะมีลักษณะของการได้มาจากการขายทรัพย์สินบ้างนะครับ หรือการหมุนทรัพย์ไปใช้ หรือบางทีก็จะได้รับการอุปถัมภ์จาก ญาติพี่น้องเครือญาติต่างๆนะครับ ก็เรียกว่ายังมีที่พึ่งนะครับ ส่วนท่านที่ใช้หลักทรัพย์ในการหาเงิน โดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ก็จะได้รับ จังหวะที่ดีมากนะครับ ก็ ท่านก็ ใช้อิทธิพล ของดวงดาวช่วงนี้นะครับ เป็นการที่จะวางแผนได้นะครับ ทางด้าน ความรักนะครับ คู่ของท่านเนี่ยนะครับ ก็ส่งมุมมาดีนะครับ ส่งมุมมาเรียกว่า จะ นำพาให้คำปรึกษาต่างๆเนี่ยนะครับ คอย เรียกว่าคอยเป็นที่ปรึกษานะครับ อยู่เคียงข้างท่านเป็นอย่างดีนะครับ ก็ เดือนนี้ก็เห็นจะมีแต่ว่าตัวท่านเองนะครับ ที่อาจจะคิดมากไปในบางเรื่องนะครับ ก็บางครั้งก็ อาจจะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์มันมักจะเป็นอย่างนี้ ในเมื่อท่านพอรู้อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะลด ความตึงเครียดลงได้บ้างเพื่อความผ่อนคลายนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีมังกรสำหรับ เดือนนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้และขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ